สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแม่บุ๋มจ๋าเดี๋ยวจะพามาดูนะคะ สงสัยกันไหมคะว่าเขาบอกว่าเป็นรถตัว สองพันยี่สิบสอง MU-X Ultimate นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสอง
นี่
พอดีไปหาข้อมูลมานะคะ
กำลังทำงานอยู่
ก็จะ เออมองไม่ค่อยเห็น
มันมีฐานแม่บุ๋มด้วยแม่บุ๋ม
ไหน
แม่บุ๋มจ๋า
นี่เนาะ ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะขึ้นต้นด้วย จี เอ็ม ทีสอง
แม่บุ๋มจ๋า
จี เอ็ม ที แล้วก็ตามด้วยรหัสนะคะ
แม่บุ๋มแม่บุ๋ม
ครับผม ถ้าเป็นปี
มันมีฐานแม่บุ๋มด้วยมันมีฐาน
สองพันยี่สิบสอง จะเป็นจีเอ็น นะคะ N N เน็ตตาข่ายนะคะ จี เอ็น ที เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
บุญ
ว่า
บุญ
เลขจะเป็นเลขอะไร ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่ก็สงสัยเหมือนกันนะ ตรงไหนอะโอ้ นี่ไงคะ จี เอ็น ที แล้วก็ตามด้วยรหัสนะคะ ก็หมายความว่ารถคันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง จริงๆนะคะ โอเค
ดูข้างบนดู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 เพื่อนไม่ใช่นกกระเป๋านกชู